พี่น้องประชาชนไทยทำเกษตรเยอะค่ะ โดยเฉพาะพื้นที่ในภาคอีสาน ในสีคิ้ว นครราชสีมาเองนะคะ ต้องยอมรับว่าแหล่งน้ำสำคัญของเขาก็คือในส่วนของกรมชลประทานที่ แปด ที่ดูแลดำเนินงานใน เหล่าในพื้นที่เหล่านั้นโดยเฉพาะเขื่อนลำตะคองคุณผู้ชม เมื่อปริมาณน้ำเริ่มลดลง ประชาชนก็กังวลเกษตรกรก็กังวลค่ะ แต่เป็นภาระหน้าที่โดยตรงนะคะ ที่ทางด้านของกรมชลประทานสำนักงานชลประทานที่ แปด โดยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคองจะเข้าไปบริหารจัดการน้ำเพื่อให้เกษตรกรพอใช้ประชาชนพอใช้ พื้นที่เกษตรกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ไร่จะไม่ต้องได้รับความเดือดร้อน รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามในรายงานนี้ค่ะ
ปีที่แล้วฝนน้อยนะครับ น้อยมาก น้ำลงเขื่อนไม่ไม่ถึงไม่ถึงร้อยปกติมันสามร้อยกว่าล้าน
เขื่อนลำตะคองแหล่งน้ำสำคัญของภาคอีสานกำลังเผชิญวิกฤตภัยแล้งที่ทวีความรุนแรงระดับน้ำที่ลดลงอย่างต่อเนื่องสร้างความกังวลให้กับเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่ กรมชลประทานด้วยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคองสำนักงานชลประทานที่ แปด ได้ดำเนินการบริหารจัดการน้ำอย่างเข้มงวดและมีประสิทธิภาพสูงสุดพร้อมวางแผนสำรองเพื่อรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินทั้งการจัดสรรน้ำตามลำดับความสำคัญและการประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนเพื่อบรรเทาผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ไร่
สถานการณ์น้ำของเขื่อนลำตะคองณวันที่ เจ็ด มีนาคม ปัจจุบันเรามีน้ำประมาณ หกสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความจุนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่น้ำน้อยนะครับ มีผลสืบเนื่องมาจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีปริมาณน้ำไหลลงเขื่อนลำตะคองประมาณ แปดสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเพียงแค่หนึ่งในสาม เราก็มีการประชุมวางแผนมีข้อตกลงกันไว้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด เนี่ยใช้น้ำอุปโภคบริโภค รักษาระบบนิเวศ อุตสาหกรรม และเพื่อการเกษตร ทั้ง สี่ กิจกรรมนี้จะใช้น้ำทั้งหมด เจ็ดสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร แต่เป็นน้ำอุปโภคบริโภค สามสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร น้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศ ยี่สิบห้า ล้าน เพื่อการเกษตรเนี่ยขอความร่วมมืองดการทำนาปัง ปรับเปลี่ยนมาปลูกพืชใช้น้ำน้อย หรือพืชผักพืชสวนเนี่ยเราจะให้คงไว้
ตอนนี้ของผมพื้นที่สามไร่นะครับ ก็ปลูกส้มโออยู่ครับ มีหลายพันธุ์อันอย่างนี้ก็เป็นส้มโอพันธุ์ขาวแตงกวา ผลผลิตต่อปีก็คือแต่ก่อนทำนามันก็ไม่ได้อย่างนี้ พอมาทำสวนส้มโอนี่มันดี เพราะว่าส้มโอของทางบ้านของเรานี่เขาจะมารับไปเลย ส่งส่งเมืองนอก ปัญหาน้ำแล้งไม่ได้รับผลกระทบครับ เพราะว่าจะแล้งยังไงน้ำในลำตะคองก็มี เราก็สามารถสูบมาได้ สวนส้มโอนี่มันดีอยู่อย่างหนึ่งครับ เพราะว่าไม่ต้องใช้น้ำมาก เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งจะลดครั้งหนึ่งอย่างนี้
ขอขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ใช้น้ำจากเขื่อนลำตะคองไปด้วยกันในช่วงแล้งที่ผ่านมาปัจจุบันเราประหยัดน้ำไปถึง สิบหก ล้าน พอสิ้นสุดฤดูกาลปริมาณน้ำที่ใช้ในช่วงแล้งเนี่ยจะต่ำกว่าแผนก็เป็นผลจากความเข้าใจของพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนะครับ
กรมชลประทานนะครับท่านก็ตั้งใจนะครับบริหารจัดการน้ำที่ว่าในเขื่อนมีน้อยพยายามจัดสรรน้ำให้ทุกคนให้มีน้ำกินน้ำใช้ก็ขอบคุณทางกรมชลมากครับ
สถานการณ์ภัยแล้งที่เขื่อนลำตะคองอาจเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ แต่ด้วยความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ประชาชน และทุกภาคส่วน พร้อมด้วยการบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพของกรมชลประทาน จะเป็นพลังสำคัญที่ช่วยให้เราฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปด้วยกัน เพื่อความมั่นคงด้านน้ำและความยั่งยืนของชุมชนลุ่มน้ำลำตะคอง
ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ